นี่นะครับพ่อเด่น
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
คุณกาบี้เนาะพี่น้อง เพิ่นสิพาพ่อเด่นมาเที่ยวนี่เนาะ วันนี้สวัสดีครับคุณเอ็ม
ครับ ไปด้วยกันนะครับพวกเรา
ไปเที่ยวนำกันเนาะพี่น้องเนาะ
เขาเรียกว่าห้วยแก่งกอกครับ
ห้วยแก่งกอกเนาะพี่น้องเนาะ พ่อเด่นสิพามาชมเนาะพี่น้อง ห้วยแก่งกอกเด้อพี่น้องเด้อ ก็สวยงามมากเลยพี่น้อง
น้ำจะเยอะหน่อยนะ เพราะฝนมันตกเยอะ มาชมห้วยนะครับทุกคน
ครับ โอ้ ก็ถือว่าสวยงามมากเลยพี่น้อง
น้ำแรงมากอะ
สวยงามมากเลยพี่น้อง น้ำแฮงขนาดเนาะพี่น้องเนาะ คุณกาบี้เพิ่นพามาเที่ยวกับคุณเอ็มเนาะพี่น้องเนาะ น้ำมันก็สิไหลจากนี้ไปเนาะพี่น้อง สวยงามเนาะพี่น้องเนาะ สวยงาม ถือว่าสวยงาม นี่พ่อเด่นก็จอดรถไว้ทางพุ้นเนาะพี่น้องเนาะ จอดไว้ทางพุ้น อันนี้แต่ก่อนก็สิเป็นสะพานไม้เนาะพี่น้องเนาะ เป็นสะพานไม้ ก็มันสิเป็นรถเป็นหยังข้ามไปเนาะพี่น้องเนาะ ถือว่าสวยงามมากพี่น้อง น้ำก็ลอดเนาะพี่น้อง โอ้ อันนี้สะพานเพิ่นเฮ็ดเอาไม้เฮ็ดเนาะพี่น้องเนาะ ไม้เฮ็ด แล้วก็ใส่ไม้กลมๆ กาดเนาะพี่น้อง ถือว่าแข็งแฮงเนาะพี่น้อง โอ้ อันนี้ใส่ไม้วางใส่โขดหินไว้เนาะพี่น้องเนาะ กันน้ำเซาะ สะพานตัวนี้คือสิใช้บ่ได้แล้วพี่น้อง บ่ได้ใช้แล้วเนาะ มาคุณเอ็มคุณกาบี้เนาะพี่น้อง เบิ่งบรรยากาศรอบๆ เนาะพี่น้องเนาะ ข้างบนนี่ก็เป็นภูเขาเนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวคุณน้องกาบี้เพิ่นจะพาย่างพุ้นเนาะพี่น้องเนาะ โอ้ นี่ก็ฮากไม้ไผ่เนาะพี่น้อง ที่หาลอยมาติดนี่เนาะ ทีนี้พ่อเด่นได้ออกมา โอกาสออกมาเที่ยวเนาะพี่น้องเนาะ ออกมาเที่ยวมาชมบรรยากาศเล่นนะพี่น้อง ถือว่าผ่อนคลาย ผ่อนคลายกับชีวิตเนาะพี่น้องเนาะ จากที่เครียดๆ เฮาก็มาหาหม่องผ่อนคลายนำ มาเที่ยวชมวิถี
เพราะว่าเวลาแมงกะบี้เครียดๆ แมงกะบี้มาป่ามาน้ำตกนะ
เออ
มันแบบมันไม่ต้องยุ่งเกี่ยวกับใครอ่ะ
เออ มันสบายใจดีเนาะ
สบายใจ แล้วนี่ไง
มาเห็นธรรมชาติ
ครับผม อยู่ธรรมชาติ
โอ้ อันนี้ก็เป็นหินเป็นหลุมเนาะพี่น้องเนาะ
เหมือนที่อะไร สามพันโบกอะ
เออ
ใช่ มันเป็นหลุมเองเลยนะครับ
โอ้ เป็นหลุมจากน้ำเซาะเนาะ แม่นบ่
ใช่แล้วครับ เป็นธรรมชาติของมันอ่ะ
มันเป็นธรรมชาติของเขาเนาะพี่น้อง
ใช่แล้ว ไม่มีใครมาเจาะนะครับ
ไม่มีผู้ใดมาเจาะเนาะพี่น้องเนาะ
ไม่มีใครมาเจาะครับ
ถือว่าเลิกเติบเนาะพี่น้อง โอ้ น้ำเย็นดีนะพี่น้อง
น้ำเย็นเลยนะฮะ
เออ น้ำเย็น ไม่ได้ล้างหน้า ล้างหน้าเลยพี่น้อง น้ำก็เย็นสบายพี่น้อง มาเที่ยวป่าพี่น้องมัน น้ำเป็นหลุม โอ้ อันนี้เป็นร่องเนาะพี่น้องเนาะ ร่องน้ำไหล ไหลมาจากพุ้นเนาะพี่น้อง ไหลมาจาก
ตรงนี้สวยมาก
เอาตามไปนี้เนาะพี่น้อง
นี่ก็ข้ามได้ป่ะเนี่ย
ครับ มากับคุณเอ็มกับน้องกาบี้เนาะพี่น้องเนาะ โอ้ ไม้นี่คล้ายๆ ไม้คนเฒ่าเลยพี่น้องนี่ มันเป็นรากไม้ไผ่เนาะ เป็นรากไม้ไผ่ คล้ายๆ ไม้กันเฒ่าอะพี่น้อง
คือเอ็มได้หลุมกลมนะ
เออ
สังเกตว่าหลุมมัน
เป็นเรื่องเป็นเบี้ยเลยพี่น้อง
ก็ไม่รู้เหมือนกัน เขาบอกว่าน้ำมันกัดเซาะเอง ธรรมชาติมันเขาให้มา เนี่ยพ่อเด่นลึกมากเลยนะ
เออ
เนี่ยหลุมอ่ะ
กลม
ใช่
พี่น้อง ลึกมากเลยเนาะพี่น้องเนาะ
ใช่
แต่ส่วนใหญ่นี่มันจะเป็นทรงกลมๆ
เดี๋ยวจะน้องกาบี้ถ่ายรูปให้เนาะพี่น้องเนาะ ถ่ายรูป ถ่ายคลิป ถ่ายวิดีโอ
มา
ต้องกดตัวนี้นะ
ครับผม มา ไปครับ เยี่ย ปึ๊บ เนี่ย ตรงเนี้ยสวย ครับ กล้องนะครับ หนึ่ง สอง สาม เดี๋ยวให้เห็นวิวข้างหลังด้วย หนึ่ง สอง สาม อ่ะ อีกรูปหนึ่ง อีกรูปหนึ่ง หนึ่ง สอง สาม เรียบร้อยนะครับ
ก็เอาลงหน้าปกเนาะพี่น้องเนาะ พี่น้องดู น้ำไหลแล้วพี่น้อง
ก็มันก็ไหลจากภูเขาไหลลงมาเรื่อยๆ ครับ
น้ำนี่มาจากภูเขาแม่นบ่
ภูเขาครับ น้ำภูเขา
มาจากภูเขาเด้อพี่น้อง
คือแปลกนะ ภูเขามีน้ำตลอดปีนะ หน้าแล้งก็มี แต่น้ำจะน้อยกว่าเดิม
อันนี้ก็คันเบ็ดที่เพิ่นว่ามาตกเบ็ดเนาะพี่น้องเนาะ
ใช่
คันเบ็ดยาวเลย
ปลานะ
เขามาตกปลาพี่น้อง คันเบ็ดตัวนี้ก็ได้
วันนี้ก็ได้พาพ่อเด่นมาเปิดหูเปิดตาครับ
ครับ เปิดหูเปิดตา ธรรมชาติ ก็ถือว่าดีพี่น้อง
ก็ที่นี่อ่ะ ไม้ไผ่จะเยอะครับ
เออ อันนั้นอะไร
ไม้อะเยอะมาก เห็นไหม ข้างบนก็มีบ้านมีอะไรอยู่
เป็นบ้านป่ะ
ใช่ครับ ที่เราแบบบางทีเราก็ไม่รู้อ่ะ
โอ้ เป็นบ้าน
ก็เป็นวัดป่านะครับ
เป็นบ้านนะพี่น้อง ก็ถือว่าสวยงามพี่น้อง ธรรมชาติ คุณเด่มก็มาเนาะพี่น้องเนาะ เที่ยวนำกัน ก็สิมีกกไม้เนาะพี่น้อง คือต้นไม้อยู่ที่กลาง ถือว่าสวยงามเลยพี่น้อง
ก็เป็นปีแรกครับที่พาพ่อเด่นมา ก็ อันนี้เป็นเบ็ดตกปลา
บ่รู้ว่ามันไหลไปสุดไสเนาะพี่น้องเนาะ เพิ่นก็บ่รู้จัก มันสิเป็นโขดหินพี่น้อง เออ ย่านตะมื่นนะพี่น้อง ย่านตะมื่น น้ำก็ไหลลงทางใต้ บ่รู้ พ่อเด่นบ่รู้ว่ามันสิไหลไปไสเนาะพี่น้องเนาะ บ่รู้คือกัน เพราะพ่อเด่นเพิ่งเคยมาเที่ยวเนาะพี่น้อง เพิ่งเคยมา ปกติบ่ได้ไปไสมาไสจักเทื่อเนาะพี่น้อง โอ้ อันนี้เพิ่นใส่ใหม่ๆ อยู่ตัวนี้พี่น้อง มีเหยื่อเด้อ มีเหยื่อเดือนอยู่นี่ เพิ่นใส่ แสดงว่ามีปลาอยู่เนาะ เออ แสดงว่ามีคนอยู่พี่น้อง เพิ่นมาใส่ อันนี้ตอนนี้อยู่มุกดาหาร บ้านกกอกเด้อพี่น้องเด้อ <coughs> บ้านของลุงพลเนาะ เพิ่นมาเที่ยวมาเล่น บ่ น้องกาบี้กับคุณเอ็มเพิ่นพามาเที่ยวมาชมน้ำตกเนาะพี่น้องเนาะ พ่อเด่นก็เลยได้มา โอ้ อันนี้ไม้แก่นหล่อน ไม้ฝังอยู่กับหินเลยเนาะพี่น้องเนาะ ไม้ท่อนนี่เนาะ ก็เลยถือโอกาสพาพี่น้องเที่ยวชมเลยเนาะพี่น้องเนาะ โขดหินโขดหยังเนาะพี่น้อง ถือว่าสวยงามมากเลยพี่น้องเนาะ พ่อเด่นก็มาเก็บบรรยากาศให้พี่น้องได้ชมได้เบิ่งกันซิเนาะพี่น้องเนาะ นี่ก็เป็นซอกหลีกแบบนี้นะพี่น้อง ถือว่าธรรมชาติสวยงามเนาะพี่น้องเนาะ อันนี้เพิ่นกำลังย่างมาสองคน ครับพี่น้อง คลิปนี้พ่อเด่นก็จะไว้ส่ำนี้เนาะนะพี่น้องเนาะ คลิปหน้าจะพ้อกันกับพ่อเด่นใหม่เด้อพี่น้องเด้อ พ่อเด่นมาถ่ายทำธรรมชาติให้พี่น้องได้รับชมกันเบิ่งซิเนาะพี่น้องเนาะ ครับ คลิปนี้ก็สวัสดีครับ สวัสดีครับผม สวัสดีครับ บ๊ายบาย